สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับ kokoi and Service วันนี้เรา นั่งคิดอยู่นานว่าจะพูดเรื่อง เรื่องนี้หรือเปล่า เพราะว่า ผมคิดว่าหลายๆคนไม่เคยพูดนะครับ เออ แต่หลายๆคนก็รู้ แล้วส่วนมากอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ แล้วก็ชอบทำกันอ่ะ หลายๆคนหลายๆบ้านอ่ะ เฉลยเลยว่าหัวข้ออะไร เลี้ยงปลายังไง ไม่ให้ปลาสวย คือโดยปกติครับเอ่อเลี้ยงปลาเราต้องการให้ปลาสวยถูกไหมต้องการสวยต้องการให้ปลาเออดูดีที่สุดดู smooth ดูร่าเริงดูสดใสดูไม่ป่วยง่ายไม่ตายง่าย เออเราต้องการอย่างนั้นแล้วหลายๆท่านก็เคยพูดไปแล้วนะครับวันนี้ผมพูดตรงข้ามเลยเลี้ยงปลายังไงไม่ให้สวยแล้วเลี้ยงปลายังไงให้ตุเย่ ก่อนวัยอันควรต้องบอกงี้เลยดีกว่าข้อแรกครับ เลี้ยงปลาหนาแน่น ต้องถามว่าต้องเลี้ยงปลาหนาแน่นคำพูดนี้เป็นคำพูดที่ผมอ่ะได้ยินมาบ่อยมากมาเยอะมากว่าเฮ้ย ปลาเลี้ยงกี่ตัว เลี้ยงประมาณสักโหสักฝูงหนึ่งฝูงหนึ่งของเขากับของเราต่างกันฝูงหนึ่งของเขาอาจจะเอ่อสี่สิบห้าสิบตัวแต่ฝูงหนึ่งของผมคือสิบตัวอะไรอย่างเงี้ยฝูงหนึ่งคนมันไม่เท่ากันแต่ด้วยความอย่างนี้ครับพอเลี้ยงปลาหนาแน่น
Okay.
ปลาเนี่ย พอมันเริ่มหนาแน่นเนี่ย มันก็ แออัดอะต้องบอกงี้ว่าเป็นประชากรแออัดในในในชุมชนชุมชนหนึ่งฉะนั้นเนี่ยพอเลี้ยงปลาหนาแน่นเสร็จปั๊บเนี่ย มันทำให้กับปลาเนี่ย ว่ายไปไหนก็ไม่ได้ว่ายไปไหนก็ชนกันว่ายไปไหนก็ชนปลาในอดีตนะครับบางท่านก็จะบอกว่าปลาเนี่ยมีฟีโรโมนของตัวปลาเองอย่างนี้ครับพอเลี้ยงปลาหนาแน่นสิ่งที่มันตามมามันจะเกิดอะไรขึ้นต่ออ่ะมาดูครับข้อสองบ่อเล็ก ข้อแรกโดนไปแล้วเลี้ยงปลาหนาแน่น ข้อสองบ่อดันเล็กอีกบ่อเล็กคือบ่อเท่าไหร่ครับ คือเอางี้สมมุตินะครับสมมุตินะ บ้านเรามีบ่อประมาณสิบตันสิบตันก็คือกว้างคูณยาวคูณลึกนะครับก็ไปคำนวณเอาว่าโอเคกว้างกี่เมตรยาวกี่เมตรนะครับแล้วก็ลึกกี่เมตรนะครับก็บวกลบคูณหารเอาแล้วก็เราจะรู้อัตราส่วนของเราเลยว่าของเรากี่ตันนะครับบ่อเล็กยังไงอะสมมุติบ่อเราสิบตัน แล้วย้อนไปดูข้อหนึ่งคือเลี้ยงปลาหนาแน่น บ่อสิบตันเลี้ยงอัดเข้าไปห้าสิบตัวอย่างเงี้ย เฮ้ย ดูตอนปลาเล็กๆอ่ะมันดูสนุกนะมันดูโหพออาหารลงซึมเสร็จปั๊บโอ้โหปลาขึ้นทั้งฝูงเลย โอ้โหแม่งดูแบบสวยงามอ่ะดูแบบอลังการดูแบบโอ้โหแม่งดูสนุกอ่ะดูตื่นตาตื่นใจ ใช่ไม่เถียงตอนปลามันกิน แต่ในระยะยาวเงี้ยพอปลามันเริ่มโต มันเริ่ม มันเริ่มเบียดเสียดอย่างที่ผมบอกในข้อแรกคือมันเริ่มเป็นชุมชนแออัดของตัวปลาบ้านก็หลังเล็กจำนวนประชากรก็แน่นขึ้นมันทำให้ปลาเนี่ยมันกินได้กินได้ไม่ทั่วถึงแล้วมันก็เบียดเสียดยัดเยียดจนมันไม่สามารถแสดงศักยภาพของตัวมันเองออกมาให้ได้มากที่สุดอันนี้เราไม่ได้พูดเรื่องสายพันธุ์ก่อนนะครับเราไม่ได้พูดเรื่องสายพันธุ์ปลาไม่ได้พูดเรื่องคุณภาพปลาเราพูดเรื่องบ้านปลาวันนี้เราคุยกันเรื่องบ้านปลาเลยปลาก็แน่นบ่อก็เล็กข้อต่อไปข้อสามครับ ให้อาหารปลามากเกินไปหรือน้อยเกินไปให้อาหารปลามากเกินไปยังไงครับปลากินไม่หมดอ่ะคือแบบเอ้ยคุณสาดสาดสาดไปแล้วผลสุดท้ายปลากินไม่หมดลอย เต็มหน้าน้ำแล้วผลสุดท้ายมันทำให้อาหารปลาตัวนั้นนะครับพอมันเริ่มนานๆเข้าผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่งปลายังกินไม่หมดเลย มันก็เริ่มกลายเป็นของเสียภายในน้ำพอของเสียภายในน้ำเสร็จปั๊บ ยังไงครับมันก็เน่าอยู่ในระบบกรองมันทำให้ผลเสียเกิดมาระยะยาวครับปลามันจะเริ่มโทรมลงโทรมลงเรื่อยๆถ้าเราให้อาหารแบบนี้ ในทางตรงข้ามครับถ้าน้อยเกินไปล่ะ ชื่อมันก็บอกอยู่ครับน้อยเกินไปปลากินไม่อิ่ม พอปลากินไม่อิ่มโอเคมันได้แค่ประทังชีวิตของมัน เออ มันได้แค่ประทังชีวิตของมันคือแล้วยังไงอ่ะฉันให้น้อยๆฉันจะอยากจะได้อยากจะให้มันอยู่กับเรายาวๆแต่เฮ้ยเราคิดก่อนว่าเราเอาเขามาเลี้ยงเนี่ยเราอยากให้เขาอุดมสมบูรณ์ถูกไหมครับอ่าฉะนั้นอุดมสมบูรณ์มันก็ต้องแลกกันในส่วนของงบประมาณที่เราให้ลงไปฉะนั้นการให้อาหารที่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะครับมันทำให้เราอะเลี้ยงปลาได้ไม่สวยได้ไม่ดีแล้วถ้าน้ำถ้าให้มากเกินไป มีโอกาสที่ปลาจะตายเพราะว่าน้ำเสียอันนี้คือ เบสิกง่ายๆเลย อ่ะมาข้อสี่ต่อครับ ไม่ล้างกอง อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้คุณลองคิดเดี๋ยวทำมาเนี่ยข้อแรกเลย โอ้โห ปลาหนาแน่นบ่อเล็ก ให้อาหารมากหรือน้อยเกินไปแล้วยังมามีปัญหาคือไม่ล้างบ่อกองไม่ล้างบ่อกองคืออะไร คือการที่เราไม่ทำความสะอาดบ้านของปลาคือสิ่งหมักหมมอ่ะของเสียมันจะย้ายไปอยู่ในระบบบ่อกองซึ่งบ่อกองเราเนี่ย มันมีมันก็คือแหล่ง เพาะเชื้อโรคดีๆเอาเต้าอย่างนี้ดีกว่าเพราะปลามันไม่ได้ไปคุยมันก็เริ่มเชื้อโรคมันก็เริ่มเกิดขึ้นถ้าเราไม่ล้างบ่อกองมันก็หมักหมมของเสียเกิดขึ้นในบ่อกองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆฉะนั้นเนี่ยการล้างบ่อกองที่ถึงเวลาก็ต้องควรล้างครับอาจจะโอเคเดือนเว้นเดือนหรือทุกเดือนหรือสองเดือนครั้งหนึ่งก็ได้หรือสามเดือนครั้งหนึ่งแต่ผมแนะนำนะครับ เอ่อ อย่าถึงหกเดือนละครั้งหรือหนักๆผมเคยเจอคือปีหนึ่งไม่ล้างบ่อกองเลยอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบ เฮ้ยปีหนึ่ง ปีหนึ่งไม่เท่าไหร่เอ้ยปูวันนั้นเราเจอเท่าไหร่วะ สองสามปีอ่ะ สองสามปีจนเล่นต้องบอกงี้ว่าสองสามปีไม่ล้างบ่อกองแล้วจนจนสะดือมันตันอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าคือคืออันอันเนี้ย พูดแล้วเราก็รู้เลยว่าเป็นคือไอ้นี่เรา เราเคยเจอแม้กระทั่งแบบแกไม่ล้างบ่อกองเลยอย่างเงี้ยแต่แต่ปลาแต่ปลานะแต่ปลามีแค่สี่ตัวนะในบ่อประมาณสักสิบกว่าตันโอเคมันก็อยู่ได้แหละครับแต่ว่าเอ่อเล่นจนแบบ อืมคิดเอางี้ขี้เลนอ่ะถ้าถ้าคุณคิดสภาพออกนะในบ่อกองคุณอ่ะพอไม่ล้างสักเดือนสองเดือนอ่ะขี้เลนมันก็จะมีหน่อยๆถูกป่ะแต่ผมเคยเจอสองสองสามปีอ่ะขี้เลนแม่งครึ่งมาครึ่งครึ่งมาครึ่งขาต้องบอกงี้โอ้โหสุดจริงปลาเขาก็เริ่มโทรมลงโทรมลงเรื่อยๆอะครับต้องดูว่าเฮ้ยปลามันดูไม่สดใสแต่พอเราไปล้างทำความสะอาดเดี๋ยวเขาได้น้ำใหม่ได้อะไรใหม่ๆเยอะอะมันทำให้ปลามันสดชื่นขึ้นปลามันก็ดูสุขภาพขึ้นแต่ฉะนั้นนะครับถึงดิวล้างบ่อกองคุณก็ควรล้างครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่ล้างเลยจะโอ้โหไม่ล้างเลยโอ้โหปีสองปีก็หนักไปนะครับผมเนี่ยที่บ้านผมเองเนี่ยสองเดือนไม่ล้างทีก็ว่าเน่าแล้วอะเพราะว่าด้วยความว่าบ่อผมนี่อยู่กลางแจ้งอยู่แล้วสิ่งที่มันลงมาในอากาศเนี่ยก็มันก็ลงของมันอยู่แล้วโดยปกติ เรา ล้างบ่อกองทำความสะอาดมันเหมือนการ reset zero ใหม่ทั้งหมดให้ระบบน้ำมันดูกลับขึ้นมาดีขึ้นมากถ้าคุณไม่ล้างบ่อกองปลาคุณเตรียมโทรมได้เลยครับมา ข้อห้าต่อครับ ใส่ยาพร่ำเพรื่อ ผมต้องพูดอย่างนี้ว่าใส่ยาพร่ำเพรื่อ เอ่อทำไมถึงบอกใส่ยาพร่ำเพรื่อผมให้เหตุผลเนี้ยเป็นเหตุผลสุดท้ายคือ สมมุติว่าโอเค คุณไม่ได้ทำสี่ข้อแรกมา คุณไม่ได้ทำสี่ข้อแรกมาแต่คุณดันมาทำสี่อ่าทำข้อที่ห้าเป็นข้อสุดท้ายข้อนี้คือนึกขึ้นได้คือเอ้ย ฝนตั้งเขา โอ้ดูว่าวันนี้แม่งไม่มีแดดฝนตั้งเขามาแล้วหิน เอาซะหน่อยวะจัดยาลงไปสักหน่อยปลามันไม่ป่วยครับ เราไม่ต้องไปให้เราไม่ต้องไปให้ยาเราไม่ต้องไปกัน ผมผมถามคุณกลับอย่างนี้อะถามพวกท่านกลับอย่างนี้เลยดีกว่าว่า ถ้าคุณ ไม่ป่วย ไม่ป่วยนะ คุณกินยาไหมอ่ะคุณก็ไม่ได้กินถูกป่ะเออแต่คุณจะบอกว่าเฮ้ย ฉันคาดว่าเดี๋ยวโอ้โหวันนี้ฝนแม่งตกตกฉันอีกสองวันเนี่ยฉันคาดว่าฉันจะป่วยเฮ้ยฉันกินยาดักไว้เลย อืม เราทำไหมอ่ะต้องบอกตัวเราอ่ะทำเองไหมถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ควรไปทำอย่างนี้กับ สิ่งที่เราเลี้ยง อย่างหมาแมวอย่างเงี้ยหมาแมวไม่เจ็บป่วยเขาก็ไม่กินยาฉะนั้นเหมือนกันครับมันต้องมีอาการก่อนแล้วเราจะได้รู้อาการเราจะได้พอรู้อาการเสร็จปั๊บว่าโอเคปลาป่วยจากอะไรแบคทีเรียปรสิตหรืออะไรเราจะได้ใส่ยาตรงจุดโฟกัสไปที่ตัวยามันจะได้มีประสิทธิภาพมากกว่าแต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยปลาผมไม่ไม่ได้เจ็บป่วยแล้วแต่ผมใส่กันไว้เฉยๆถามว่าใส่กันไว้ทำไมถ้ามันไม่เจ็บป่วยเราเองเรายังไม่กินยาถ้าเราไม่ป่วยหมาแมวไม่เจ็บป่วยเรายังไม่พาไปหาหมอถูกไหมครับคือนึกออกป่าว่าพอหมาเนี่ยเดินออกไปบางทีมันไปกินหญ้ากินหญ้าแล้วก็อ้วกออกมานั่นก็คือหญ้าของเขานั่นก็คือยาของเขาที่เขากินแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาหายป่วย
Okay.
เขาถึงได้กินปลาเนี่ยมันพูดกับเราไม่ได้มันสื่อสารไม่ได้เราอ่ะเป็นคนดูแลปลาเราเป็นคนเลี้ยงปลาดูปลาเป็นหลักนะครับว่าปลาป่วยแล้วเราค่อยให้ยาแต่ถ้าคุณให้ยาแบบพร่ำเพรื่อพอเวลาถึงวันที่ปลาป่วยแล้วอ่ะคุณจะใส่ยาจริงๆอ่ะแล้วมันจะกลายเป็นว่าปลามันดื้อยาโดยอัตโนมัติเพราะว่าปลามันเริ่มรู้ว่าเอ้ยตรงนี้ชินแล้วชินแล้ว
Okay.
ฉันใส่ไปแล้วฉันไม่ต้องแล้วเออมันจะทำให้คุณมีปัญหาเองมันจะทำให้เกิด ปลาเสร็จปั๊บโดนยาแล้วโดนยาเสร็จปั๊บไม่เท่าไหร่โดนยาแล้วต้องงดอาหารปลาอีกอ่ะพอโดนยางดอาหารปลาปลาไม่ได้กินอาหารมันก็ไม่สวยฉะนั้นเนี่ยมันเป็นผลสืบเนื่องกันมาทั้งห้าข้อทั้งหมดนะครับ ทั้งปลาหนาแน่นให้อาหารน้อยบ้านเล็กไม่ล้างกองใส่ยามั่วซั่วต้องบอกงี้ต้องใส่ยามั่วซั่วแบบพร่ำเพรื่อเลยอะนึกขึ้นได้เออใส่ดีกว่าเออเดือนนี้ฉันยังไม่ได้ใส่ยาไม่ต้องไปใส่หรอกครับคือขอไว้ตรงนี้เลยว่าไม่ป่วยอย่าใส่ยาขนาดตัวคุณเองคุณยังไม่ฉีดยาเลยถูกป่ะฉะนั้นสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับถ้าเราเห็นเขาป่วยแล้วเราค่อยใส่ยาพุ่งเป้าไปที่ตัวเชื้อโรคตัวนั้นมันจะง่ายกว่าการที่เราจะต้องมาใส่คุมมันเปลืองเงินแล้วมันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์มันก่อให้เกิดโทษอย่างเดียวเลยดีกว่าอ่ะ
Okay.
วันนี้ไม่มีอะไรมากครับก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าวันนี้ความรู้สึกว่าอยากอยากมาคุยเรื่องนี้เพราะผมเจอบ่อยเจอทั้ง พี่ผมเลี้ยงปลาผมอยากได้เลี้ยงปลาเยอะๆมันดูเป็นฝูงมันดูแบบตื่นตาตื่นใจมันดูสนุกดีตอนให้อาหารใช่ครับแต่ตอนมันโตคิดถึงตอนมันโตด้วยฉะนั้นเอาแต่พอดีพอดีบ่อสิบตันคุณจะใส่ยี่สิบตัวก็ได้ครับแต่ก็ไม่เกินไปกว่านั้นเออแต่ยี่สิบตัวคุณก็ต้องบริหารการจัดการให้ได้ด้วยไม่ใช่ไม่อย่างนั้นมันจะกลายว่าใส่ไปยี่สิบแต่คุณอย่าลืมนะเฮ้ยมันโตเออมันมีการโตแล้วพอโตเสร็จปั๊บเราจะรู้ว่าความสวยอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ความเล็กความเล็กปลาเล็กมันดูตื่นตาตื่นใจมันดูสนุกแต่พอเวลาปลาคาร์ฟมันเริ่มใหญ่ขึ้นเนี่ยความสวยของมันพอเริ่มใหญ่แล้วมันจะเริ่มกางใบครีบว่ายนิ่งๆสวยๆอย่างนั้นเราจะรู้สึกความสวยงามมันมองคนละมุมมองต่างกันครับก็จริงๆวันนี้ไม่มีอะไรครับก็สบายๆอยากจะพูดเรื่องนี้ต้องบอกอยากจะพูดเรื่องนี้มานานมากแล้วนะครับเพราะว่าเจอบ่อยเจอเยอะสุดท้ายนี้ครับถ้าใครสนใจอยากจะทำบ่อปลากับเราก็ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์ที่อยู่ขึ้นตามด้านล่างเลยนะครับหรือแม้กระทั่งจะหาปลาอยากได้ปลาให้เราไปช่วยคัดให้เราก็โอเคอ่านะครับหรืออยากท่านอยากจะ renovate บ่อให้มันดีขึ้นก็ติดต่อมาได้ครับตาม ไลน์ ไอ ดี ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยครับก็สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรนะครับวันนี้สบายๆเดี๋ยวครั้งหน้า คิดว่าน่าจะไปฟาร์มนะอันเนี้ยอันเนี้ย เกริ่นไว้ให้เลยว่าคิด สมุทรปราการครับทุยทุยทุยตรงนี้ครับมึงจะไปมึงจะไปดูเสือเหรออ่ะพอพอพอจบกลับบ้าน นะครับไปฟาร์มนะครับไม่ไฟฟาร์มจระเข้ทุยยังไม่เลิกอ่ะ ฟาร์มปลาคาร์ฟครับแต่ไม่รู้จะไปฟาร์มไหนยังติดต่อเขาไม่ได้เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยให้เราเข้าแล้วเพราะเราชอบไปมั่วกับเขา <laughs> อ่ะก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวฟาร์มไหนหรือไปที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูกันหรือเราจะพาไปดูงานที่เรากำลัง renovate บ่ออยู่ สองสาม งานอยู่ตอนนี้ลงให้ดูเรื่อยๆครับว่าการ renovate บ่อแต่ละที่แตกต่างกันไปยังไงอ่ะไม่มีอะไรครับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ